ครับ เปรี้ยวนิดหวานนำ อร่อยมาก นะ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับวันนี้จะพามาเลาะตลาดครับนี่ตลาดดอกไม้และผลไม้ด้วยครับเด้อ วันนี้มีนิดหน่อยนึงครับวันนี้ เอ้ยวันนี้มีตลาดดอกไม้ครับ อยู่ใน Zürich นี่แหละตลาดดอกไม้ผลไม้ เยอะแยะหลากหลายเลย นี่ What is this?
This is sweet potato. I've never seen.
มัน ฝรั่งมันหวาน
One.
มันหวาน อือฮึ เหรอ
And this is pak choi, huh?
อ๋อผักชีผักชีลาวผักชีไทยก็มีพี่น้อง มีเบิดเด้ และตอนนี้เราก็จะไปดูนี่ผลไม้ครับพี่น้องเชอรี่ถูกๆบ้านเฮาแพงๆที่นี่ถูกครับนี่ครับ ถูกอีหลีผลไม้ Maybe what cherry?
Hmm?
Can I one cherry?
Cherry?
Yeah, it's soup over there.
Yeah, we buy later, huh?
Nice. Okay.
First we look, huh?
Okay. อู้สตรอเบอรี่มีหลากหลายเลยครับพี่น้องสตรอเบอรี่แบบหวานฉ่ำเลย นี่เลยครับ นี่ อู้ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่มีเบิด พวกผลไม้ พริก ก็มีหมดครับ ทุกอย่าง พวกสลัดนี่ radish ก็มี พวกสลัดครับนี่ radish ยาว radish สั้น มีหมดทุกอย่างครับพี่น้อง ตลาดผัก ราคาก็ถูกราคาแบบทรงแบบ ถูกกว่าในห้างหลายเลยครับ นี่อาร์ติโชกครับ นี่อาร์ติโชกบอกกินผู้หารอาร์ติโชก Want to buy one?
Artichoke, yeah. Yeah, we buy later.
Buy some? ในบะเขือม่วง
Oh, look at this eggfruit.
Yes, big one นะ
Huh?
<laughs> มะเขือม่วงลูกใหญ่กลมๆนี่น้อง
Yeah.
โอ้มีหลากหลายเลยครับ ดึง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 
The rain, nobody wants to buy.
ปกติ ร้านที่เต็มเลยตรงนี้ครับมื้อนี้ฝ
You want to have some
นตกเพิ่นเลยมานิดเดียว
some cheese, you know, that's
โอ้ยมักหลายสตรอเบอรี่ไปฝากสาวเฉิมกันนะสาวเฉิมมักสตรอเบอรี่เฉิม หลายครับ
If you don't like.
ก็จะเป็นร้าน พวกชีสนะครับ <laughs> ขายชีสโดยตรงเลย นี่ ชีสอย่างเดียว ทุกอย่างก็จะเป็นเนื้อหมูสลัดผัก มีเยอะปกติจะเยอะครับวันนี้ฝนมันตกเพิ่นก็เลยบ่มากัน อู้นี่ลูกใหญ่ๆเป็นแต่หวานนี่ sweet นะ fruit ผลไม้เยอะแยะครับพี่น้องเอาอันนี้ครับโอเคเดี๋ยว
Ja, bitte.
ปุ๊บครับโอเคเดี๋ยวครับ A cherry maybe.
How many one same like this the cherry
Yeah, let's say
half kilo
no, no,
five
200 gram, something.
อ่าฮะ อ่าฮะโอเค
Oder 500.
200 gram
Wollen Sie probieren? Sie können take one.
You can try it.
อ่าโอเค
Take one for yes.
นี่ this is for taste กิน
And you can this inside is a
อืม
okay. You can this.
Yep. <laughs> Nice.
Okay, ein Pfund von dem.
อืม สดและแซ่บมากพี่น้อง
You take 500 gram, huh?
โอเค เอา
Wollen Sie auch eins probieren?
ผลไม้มีหลากหลายเลยครับ มีลูกพีชลูกแพรทุกอย่าง everything นี่ครับ
Not yet, okay.
ก็อันนี้ครับผลไม้หลากหลายเลยครับ ผลิตภัณฑ์จากผลไม้ก็มีด้วยพี่น้อง
Dry.
นี่ส้มอะโวคาโด กระเทียมลูกคอกำปั้นพี่น้อง
Yeah, this is jam.
ซื้ ออ๋อพอแล้วพริก แต่พริกหวาน นี่ mushroom pineapple watermelon มีเบิร์ดครับอาร์ติโชกหยอโอ้ yes เอาสามลูกไป ต้มกินพี่น้อง
Von wo kommen die? Frankreich. They come
Die kommen jetzt von Frankreich, ja.
from France.
อ๋อฟอมฟรานโอ้อาร์ติโชก
Huh?
จากฝรั่งเศส
Die sind, glaube ich, dort schon spezialisiert auf die.
อือฮึ
Das ist irgendwie
Genau.
เอาสามลูก ใหญ่ไปต้ม
Frühling, aber
So.
ต้มไปกินแมลงพี่
sonst sind sie eigentlich erst im Herbst.
น้อง ทุกอย่างแผงนี้มาจากฝรั่งเศสทั้งนั้นครับ สดๆจากฟาร์ม นี่หัว
This is local, local.
what is the name
Yeah, but
เล็บ
I don't know.
อ่าฮะ radish หลายหลายพี่น้องนี่ radish
And you see still
in Thailand famous
the
อือฮึ
green stuff on <coughs> from tomato.
ปาดมะเขือเทศพี่น้อง หลากหลายชนิด
Not okay.
หลากหลายอย่าง นี่
So many.
อือฮึทุกอย่างครับ เป็นแต่แซ่บเป็นแต่หวานเนาะนี่
Das einmal einfühlen und Sie sagen mir, ob es gut ist.
พวงโอ้ ผมนู่นผลไม้หลากหลายมาก
Das
พอแดดออกร้านก็เริ่มมาแล้วครับนี่มีฮอตไข่สีแดงก็คือไข่ต้มแล้ว อันสีอันนี้ก็ยังบ่ต้มครับนี่มาเลยเนี่ยนี่ตึกราบ้านช่องครับร้าน ขายของชำอันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทั้งนั้นเลยครับพวกเป็นขนมปังหลากหลายเริ่มมาแล้วครับแดดมันออกแล้วครับเริ่มมาแล้วคนเริ่มมากันหลายๆละอู้พี่น้องดอกไม้ดอกกุหลาบอู้สวยงามมาก ดอกไม้หลากหลาย แดดเริ่มมาแล้วครับว่าหนาวละดอกไม้ไปซื้อเจอแจกกัน สวยงามพระราม8พระราม9ฮ่าฮ่าพี่น้องกะหล่ำสามเหลี่ยมกะหล่ำหัวจุกว่าซั่นนี่บ้านเฮาเบียงบ้านเฮาจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่บ้านเราจะเป็นแบบนี้ แต่ที่นี่จะมีแบบนี้หัวจุกเริ่มมาร้านเริ่มมาหลากหลายกับผลไม้กับคล้ายๆกันเบิดครับ แต่ว่ามีหลายร้านให้เลือกซื้อเลือกหาเลย สุดยอดครับ อาร์ติโชกมีสองขนาดมีสองแบบ อันนี้สีม่วงอู้ very nice one นะฮัน อู้สวย สีม่วงงาม หลากหลายมากครับ โอเคครับ หลังจากไปช้อปปิ้งที่ตลาดมา นี่พี่น้องได้สตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ลูกใหญ่ๆว้าว อันนี้ก็จะเป็น นี่เลยเชอรี่ โอ้ เชอรี่กับสตรอเบอรี่ อันนี้อาร์ติโชกพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ ข้อนาพุ่นนะ อัน แม่ค้าใจดีแถมบักเลมอนมาให้อันหนึ่ง <laughs> แม่ค้าใจดี มาลองกินให้เบิ่งพี่น้องบัดนี้ ลองเชอรี่กัน ความสด สดหวานฉ่ำ งอนล้ำ delicious แซ่บหลายพี่น้อง แตกต่างจากบ้านเฮาเพราะว่าซื้อญี่ปุ่น มันจะออกแบบ มันจะเปรี้ยวอย่างเดียวอันนี้จะออกหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆครับ สตรอเบอรี่จ้ะ มา ครับ เปรี้ยวนิดหวานนำ อร่อยมาก นะ อ่ะ มื้อนี้กับพ่อสำนีพี่น้องได้ เดี๋ยวสิหาสิไปเลาะเที่ยว เก็บภาพสวยๆหรือไปหาช้อปปิ้งมาหาซื้อนั้นซื้อไปเที่ยวในนี้มาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ